เราจะมาทำรังต้มกันนะคะ รังต้มหรือว่าคนใต้จะเรียกว่าต้มที่จะใช้ทำบุญ ในวันศาสตร์เดือน10หรือว่าวันทำบุญว่างนะคะ แต่รอบนี้เราจะทำเพื่อไปวัดไปทำบุญที่วัดในช่วงของ วันทำบุญว่างช่วงของวันสงกรานต์นะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาทำรังให้ดูนะคะ เป็นรังต้มโดยใช้เป็นใบกระเพาะนะคะ หรือว่าใบพ้อ เป็นยอดอ่อนของใบกระเพาะค่ะ ตอนนี้เราก็ทำไปแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวจะมาทำให้ดู ยอดอ่อนนี้ก็เอาไปตากแดดก่อนนะคะ เพื่อให้นิ่มนิดนึง เวลาทำจะได้ไม่แตกนะคะ นี่นะคะ ยอด พอดีว่าพ่อทำไปหมดแล้วก็เลย ไม่เหลือยอดไว้แล้วนะคะ แต่ถ้าใครอยากที่จะเห็นยอด เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เราก็ทำอย่างนี้นะคะ หลานถ่ายมืออาจจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะคะ แล้วก็พับ นี่ค่ะ เอาอีกรอบนึงนะคะ สำหรับคนที่จะทำขนมประเพณีของปักษ์ใต้นะคะ นี่ค่ะ เราก็ทำให้เป็นมุมสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็พับเข้าหาตัวเองอย่างนี้ค่ะ พับ1พับ2พับ3ค่ะ พับ4นะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ตัวนี้ค่ะ ลูดนะคะ เพื่อให้ใบของเขาแตกออกอย่างนี้นะคะ ลูดอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ดึงแบบนี้นะคะ ดึงคนใต้เรียกว่าลูดลูดนะคะ น้องถ่ายให้นิ่งให้นิ่งๆหน่อย ทำอย่างนี้นะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ จัดให้สวยๆอันนี้เป็นอันเล็กนะคะ แต่ถ้าอันใหญ่ที่เราทำออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่คืออันใหญ่นะคะ เดี๋ยวจะทำรังใหญ่ให้ดูอีกสักรังนึงนะคะ น้องถ่ายนิ่งๆหน่อย นี่นะคะ อันนี้คืออันใหญ่ นะคะ เราก็รีดรีด รีดรีดอย่างนี้นะคะ รีดรีดรูดรูดอย่างนี้ค่ะ ขอดนะคะ คนใต้เรียกว่าคอดโซ่งคอดโซ่งนะคะ ทำมุมอย่างนี้ พับนะคะ
หนึ่ง สอง
น้องถ่ายนิ่งๆหน่อย ถ่ายให้เห็นมือป้าด้วยนะ แล้วก็พับเข้าหาตัวเอง1ค่ะ2
สอง
3 นะคะ
สาม
เสร็จแล้วก็ ดึงไปเลยค่ะ
ดึง
ดึงไปเลยนะคะเพื่อให้ใบของเขาแตกออกอย่างนี้นะคะ
ดึง ดึงแล้วก็พับ
นี่ค่ะ แล้วก็พับเป็นสามเหลี่ยม เสร็จแล้วก็ใส่ไปอย่างนี้เลยค่ะ เนี่ยเราก็จะได้เป็นรังต้มแบบนี้นะคะ
แต่ไม่ แต่ไม่
น้องถ่ายนิ่งๆหน่อย นี่นะคะ พอดีหลานถ่ายไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นี่นะคะ โอเคค่ะ
แต่ไม่